อ่ามาหล่นไปข้อหนึ่งข้อ ยี่สิบสอง การบ้านข้อสุดท้ายแล้ว โจทย์ทรงนี้จะบอกว่า เวลาที่มันบอกว่าศูนย์ถึงร้อยแปลว่า universe คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนะ เพราะมันนับศูนย์ด้วยนะ เซตของจำนวนคู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยที่หารสาม ลงตัว แปลว่าอ่ะก็หารสามลงตัวแหละ แต่พอมันหารสี่ลงตัวกับหารสิบห้าลงตัว เดี๋ยวมาดูตอน intersect กันว่าทำยังไง มาดูหารสามลงตัวก่อนแน่นอน ถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยตัวแสดงว่าหารสามลงตัวมียี่เออมีอยู่เท่าไหร่สามสิบสามตัว ถูกไหมคูณกันได้เก้าเก้าถ้าหารสี่ลงตัวมียี่สิบห้าตัว หารห้าลงตัวมียี่สิบตัว แต่ช่วงนี้มันหารได้ทั้งสามและสี่ลงตัวแปลว่ามันหารด้วย หกลงตัวนะ ถูกไหม ใช่ป่ะ สังเกตดู มันเป็นตัวประกอบของทั้งสามแล้วก็ สี่ด้วยป่ะ อ่ะมาดู เอาใหม่ ถ้าหารสามกับสี่ลงตัวแปลว่ามันต้องหารด้วยสิบสองลงตัว โอเคป่ะ แสดงว่ามีอะไร มีกี่ตัว สามกับสี่ลงตัว intersect กันจะมีสิบสอง แปด มีแปดตัว ถ้าห้ากับสี่แปลว่าหารด้วยยี่สิบลงตัวมีกี่ตัว มีห้าตัว แล้วก็ถ้าสามกับห้าคือหารด้วยสิบห้าลงตัวมีทั้งหมด หกตัว อ่ะ เริ่มใส่เลย คราวนี้หารสาม สี่ ห้าลงตัวคือต้องหารด้วยเท่าไหร่ หกสิบลงตัวถูกไหม มีตัวเดียว ลองหาที่คอรนอ ของสาม สี่ ห้าคือเท่าไหร่ ไม่มีเลยก็หกสิบไปแหละ โอเค แสดงว่าตรงกลางมีหนึ่งตัว อันนี้หารสามนะ หารสี่ หารห้า ตรงกลางมีตัวเดียวที่หารทั้งสาม สี่ ห้าลงตัว หารด้วยสามกับห้ามีอยู่หกตัว เอาไปแล้วหนึ่งเหลือห้า หารด้วยสามกับสี่มีแปด ดึงไปหนึ่งเหลือเจ็ด หารด้วยห้ากับสี่มีห้า ดึงไปแล้วหนึ่งเหลือสี่ หารด้วยสามมีสามสิบสาม เอาไปแล้วสิบสามเหลือยี่สิบ หารด้วยสี่มียี่สิบห้า เอาไปแล้วสิบสองเหลือ สิบสาม หารด้วยห้ามียี่สิบ เอาไปแล้วสิบเหลือสิบ ข้างนอกมีเลขเหลือเปล่า สาม สาม สี่ สาม สี่ เจ็ด หกสิบ ข้างนอกมีเลขเหลืออีกสี่สิบตัว ที่หารสาม สี่ ห้าไม่ลงตัว ถามอะไรอ่ะ นี่คือ A นี่คือ B และนี่คือ C ถาม B union C com B union C com B union กับ C com อ่ะเขียนชิ้นแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด C com มีอะไรบ้าง C com มี หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกกับ B B มี หก เจ็ด เพิ่ม ก็เป็นเท่าไหร่สาม สี่ หก เจ็ด นี่คือ B นะ B คือ ยี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบ บวกกับ สี่สิบ ข้อนี้ตอบ แปดสิบห้า A in B in C com A in B ปึ๊บ in C com เหลือแค่ชิ้น เจ็ด ชิ้นเดียวอ่าเหลือแค่ชิ้น สาม ชิ้นเดียวตอบ เจ็ด A U B U C คือเอาทั้งหมดเลยแต่ไม่เอาข้างนอกคือ หกสิบ A U B U C com ตอบที่เหลือคือ สี่สิบ อ่ะ อันนี้คือข้อสุดท้ายจริงๆแล้วเรียบร้อย